ธรรมะในชีวิตประจำวันเรื่อง ม้ามืด เธอเป็นคนมีใบหน้าไม่สะดุดตา แต่เธอกลายเป็นม้ามืด เมื่อเธอได้สวมมงกุฎนางงาม แม้เขาจะมีสถิติในการวิ่งไม่ดีนัก แต่เขาก็กลายเป็นม้ามืด เมื่อวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง เขามีผลการเรียนระดับพอใช้ แต่เขาก็กลายเป็นม้ามืดเมื่อสอบได้ที่หนึ่ง เขาไม่มีบทบาทอะไรมากนักในองค์กร แต่เขาก็กลายเป็นม้ามืด เมื่อได้รับการเลือกตั้งให้เป็นผู้นำองค์กร ตอนเป็นเด็กฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี แต่เขาก็กลายเป็นม้ามืด เมื่อประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี เธอเป็นคนเรียนไม่เก่ง แต่เธอก็กลายเป็นม้ามืด เมื่อกลายเป็นนักร้องซุปเปอร์สตาร์คนดังของประเทศ เธอมีอาชีพเป็นคนกวาดถนน แต่เธอก็กลายเป็นม้ามืด เมื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เขาเป็นนักการเมืองหน้าใหม่ แต่ก็กลายเป็นม้ามืด เมื่อสามารถชิงชัยเอาชนะการเลือกตั้ง ได้เป็นประธานาธิบดี คำว่าม้ามืด ดูเหมือนจะเป็นเรื่องความบังเอิญบ้าง โชคดีบ้าง เฮงบ้าง แต่เบื้องหลังของคำว่าม้ามืด มาแต่ผลของบุญอันแรงกล้า ที่ได้ทำไว้ในอดีต วิ่งแรงแซงโค้ง อำนวยผลให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างคาดไม่ถึง พลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ ตกตะลึงพรึงเพริดไปทั้งแผ่นดินเลยก็มี เข้าตำรา ตนนี่แหละเป็นที่พึ่งแห่งตน